ป๊าดนี่ทางขึ้น วัดถ้ำพระภูสะเหลาบ้านคันแยงทุกคนเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเด้อตอนนี้ครูออก็มาอยู่ที่เมืองปากเซแล้วทุกคน เมืองปากเซ สาวลาวงามเนาะสาวปากเซงาม คิดได้ว่าเอ่อมียูทูบเบอร์อยู่ปากเซก็หลายคนได้ทุกคน แล้วก็ตอนอยู่ไทยเจอน้องตาดำทุกคนแล้วก็มื้อนี้มาซอกหาน้องตาดำแล้วก็กับอ้ายโบ้เนาะคือบ่าวโบ้แล้วก็คุณดามาขึ้นไปเบิ่งวัดภูสะเลาทุกคนแล้วก็ถามน้องเขาเอ๊ะอันนี้แม่นเรือนน้องตาดำบ่เนาะก็เลยลงมาถามทุกคนเมื่อกี้ก็โทรหาน้องแล้วว่าอ่าแม่นบ่แม่นบ่นี่พุ่นน่าจะแม่นแล้วพี่โบอยู่พุ่นแล้วพู้นแม่นน้องน้องตาดำบ่
เก่าแล้วบ่เก่าบ่น้อง
โอ้อันนี้แม่นเรือนน้องตาดำบ่
โอ้ย
โดยว่า
สบายดี
โดยสบายดีน้องเห็นบ่าวโบแล้วก็ต้องแม่นแหละ
สบายดีสบายดีเด้อสาวลาวใต้ยินดีต้อนรับเบิดสุผู้สุคนโอ้ยใส่เข้ามาโลดเกิบแม่นเพิ่นว่ามารยาทดีเป็นจั่งใดมาจั่งใดน้อนี่น้อคือจั่งว่าได้มา
<laughs>
อ่ะ
แวะมายามกัน
ตามหาบ้านน้องตาดำ
ตามหา
ตามหาบ้านน้อง
มาสามรอบเลย
แม่น
ตาดำ
สามรอบเลย
เขามาทางชมพู่สะเรา
แทนที่สิโทรอั่นมาหากันก่อนแทนที่สิโทรมา
ฝากแหน ฝากแหน่ อืม
โอ้ย
หากันก่อน
คือมาหาห้องเครื่องเวลาขอมาแล้วเน็ตเน็ตเน็ตจะบ่ค่อยมี
แม่นเมื่อกี้ซอกเน็ต
เป็นอิหยังเจ้าจะประหยัดบ่เจ้าบ่อยากใช้เน็ตลาวเจ้า
บ่แม่นว่า บ่แม่นประหยัดคือ เวลาเราไปซื้อเน็ตจังซี่เนาะบางทีเขาโดนโดนตัวจังซี่
<laughs> เออ เออ
อ่าอ่าเวลาเอาไปแล้วโหลดคลิปได้บ่ได้ว่าซั่นพอมาปุ๊บโหลดคลิปปุ๊บแล้วเน็ตก็อืดเลยติดต่อก็บ่ได้โทรก็บ่ได้
มันมีบางบ่อนอ้ายบ่แม่นเขาตั๋วบางบ่อนมันก็สิมีโหลด
เออเจ้าแก้
อ๋อ
ได้
ข่าวเบิ่งเจ้าแก้ข่าวให้บ้านเจ้าเบิ่ง
อ๋อ เออก็คือว่าเออ
เออแสดงว่าเขาเห็นเพิ่นนี่เขาคืออยากตั๋วเพิ่นได้นี่แสดงว่าต้องเป็นผู้สาวแท้ๆเด้อส่วนหลายคนที่ตั๋วอ้ายข้อยเด้อ
อ๋อ อ๋อ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดก็มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับแบบปุ๊บปั๊บเลยหั้นยังอาบน้ำอยู่ได้หั้นเจ้า
เนาะ
เจ้โอ้
โทรมาก็ฟ้าวปุ๊บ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 
คนผู้งามจะได้ก็งามคือเก่า
แม่น
เออขอบคุณหลายๆยังจื่อกันอยู่บ่น้อ
คือสิยังจื่ออยู่ในอยู่ในช่องที่เอื้อยลงหั้นโอ้สาวตาดำสาวลาวใต้เด้หั้น
อ่า
เอฟซี เป็นหลายเด้
แม
เอ่ฟ ซีน้องตำเลย
น
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้นี่ขนเครื่องน้ำน้ำขึ้นน้ำเลียหัวคันไดเรือนในเมืองก็ขนเครื่อง
อ๋อ
โอ
ขนของอย่างให้ญ่เราก็แล้วมื้อวานนี้
โอ
อืม
จึงว่าเราก็ลงคลิปมื้อวานนี้ขนเครื่องแล้วแล้วก็ตัดปล่อยเลยบ่ทันได้เป็น
้
จังซี่น้องเดี๋ยวจะฝากก่อนจะฝากก่อน
โปรเป็ด อืม
มาหาน้องตาดำแม่นบ่
อืม
แม่น
เจ้ามีหยังมาตอนน้องเพิ่น
โอ้ยมีแต่ความ
ต้องถามของตอนเลยบ่ได้บ่บ่บ่เอาของตั้งไกลบ่เอาต้องมีของตอนเด้
แม่นๆบ่แม่นคือบ่รู้ว่า จะได้มาหั้นน่ะก็เลยบ่ได้ซื้อหยังอยู่ฝั่งไทยมาต้อนน้อง
บ่เป็นหยัง
มีแต่ความคิดฮอดมาต้อนน้อง
แน่ ฝากความคิดถึงเอารักมาฝากเพิ่น
อ่า เอา
มีแต่เอาความคิดฮอดและความฮักมาให้น้อง
ว่าเห็นแล้วบ่ อืมขอบคุณหลายๆ
ได้มาเห็นบ้านน้องก็ดีใจโอ้ยดีใจที่ได้มาเมืองปากเซ
ได้มาเห็นบ้านน้องอยู่ยืนเป็นชั่วโมงแล้วน้องก็บ่ทันได้เอาตังมาให้อ้ายกับเอื้อยนั่งเนาะ
แม่น
เนี่ยอ่ะนั่งเนี่ย
<laughs>
เออเอาตังมาแน่ลูกเอาตังมาให้เอื้อยอ้าย
อ่า อ่ะอ้ายโบ
ลูกสาวเนี่ย
เลานั่งแน่เอาน้ำเอาใน
อ๋อ
สาวกระดำ
หลานสาวหลานสาวน้องกี้เอาเพิ่นมาอยู่นำ
ร้านสาว
อ๋อ
เพิ่นพักโรงเรียน
โอ้
น้องตาดำขายเครื่องเนาะ
กิจการครอบครัว
อ๋ออันนี้
ร้านมินิมาร์ทมินิมอลล์มินิใจ เอฟ
อ๋อ
ซี สาวลาวใต้สิฮู้ดีผู้ใดไกลไปไกลมานี่แม่นสิแวะซื้อโลดบ่ซื้อน้อย
อ๋อ
มีมี
ก็ซื้อ
ทางนี้เนาะ
ร้านมีชื่อร้านบ่
หลาย บางคนก็มาซื้อเอาไปเลยไม่ต้องทอนนะน้องตาลำเพิ่นว่า
เอ
ว้
เอฟซี
อ
าวเนาะ
แม่นลูกค้าหลาย
อุดอุดหนุนน้องเด้ออุดหนุนน้องเด้อ
แม
โดยโดย่โดยมื้อนี้ครูออจะมาอุดหนุนน้องตาดำเนาะแต่บ่ฮู้ว่า
น ร้านค้าเฮา
เนี่ย
จะกินหยังใด
เนี่ยต้องต้องบอกว่า
อู้นี่นี่นี่มีของ
ต้องบอกว่าจังซี่นะ
ของโปรดนำนี่ต้องอุด
เมื่อเขามาเบิ่งห้างค้าอยู่ฝั่งลาวเนาะ
แม่
สิ่งที่หลายคนอยากจะฮู้นะเนี่ยสิ่งที่
น สินค้าไทย
นี่
หลายคนอยากฮู้คือสินค้าไทย
อ่า
ป๊าด
อ่ะสินค้าไทย
เออเอามาอีกตังอันหนึ่งดูเอาตังสีเหลืองอยู่แหม่
นี่เพิ่นเขียนอยู่นี่บ่เห็นแม่ค้าเอิ้นซื้อเครื่องแหน่
แม่นบ่เห็นแม่ค้าเอิ้นเด้อ
อ๋อ
แล้วก็สิรีวิวน้องตาดำได้บ่ทีนี้
แม่นแม่นแม่นมีแต่ว่าเอื้อยเฮานั่งพักผ่อนหย่อนใจซะก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องสิเอาน้ำเอาในต้อนรับเด้อ
โอ้โฮ โดย
โอเค
<laughs> ตกลง
เอ
<laughs> ดีใจดีใจที่ไม่ที่ได้มาเห็นที่ได้มาพ้อมาได้มายามมื้อหน้าน้องต้องไปยามเอื้อยพู้นใดบ่ได้หวังของต้อนแต่ว่าหวังให้น้องไปยาม
อมานั่งก่อนเอื้อย โดย
เมืองห้วยทราย
โดยโอเคโอเค
แหน่อยากอยากเว้าอยากเว้าสำเนียงปากเซ
ปากเซคนปากเซคนจริงใจเพิ่นว่า
คือ
น้ำตกตอนค้อนเอ๊ะ
นั่นเอาให้มันได้เอาให้มันได้
แนวใดแนวใด เอาให้มัน แนวใดแนวใดคำขวัญ
ลืมแล้ว
นั่นเห็นบ่
อ่าให้สาวปากเซเว้าดีกว่า
เจ้านี่บ่แม่นแล้วบ่แม่นคนไทยใต้บ่แม่นคนปากเซแล้วเจ้านี่บ่ได้แล้ว
เออนะฟัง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 หันนักต้องว่าหันเห็นอยู่
แม่น เออมันมีเขียนติดป้ายไว้อยู่หันไปอ่านใหม่ไปอ่านใหม่
แมน
ถ้ำพระภูสะเล่าเอ้ามีถ้ำ
อาการเป็นธรรมเป็นธรรม
อืมว่าซั่นซะ
เฮาสิไปบ่อ้าย ถ้ำ
บ่ไปแล้ว
บ่ไปเนาะ
อ่ะ
อ๋อ
เอาน้ำเอาในให้อันนี้ก่อนบ่บ่ให้
นี่สิอุดหนุนน้องตาดำก่อน
ฮะ
นี่ทุกคนของโปรดครูออเลย
โอเค จะให้เอื้อยเพิ่นจับกล่องให้บ่
แมน
โอเคอ่าปิดของเอื้อยก่อนก็ได้
มันสิเต็มใจไงบ่
ปิด
โอ้ทายสองอันเลยทายคลิป
เติมพลัง
เติมพลัง
ทายคลิป
แม่น
อ๋อขอบใจหลายๆ
แม่นอ่าเอาน้ำเอาน้ำบ่มีหยังตอนแล้วบ่ได้บอกก่อนล่วงหน้าคันบอกก่อนล่วงหน้านี่หวย
ขอบใจขอบใจน้องตาดำ โดยโดยโดย
ของตอนต้องเป็นผู้มาเยือน
สิซื้อปลามาก้อยให้กิน
ของตอนเป็นผู้มาเยือน
แม่น โดยแต่ว่า
เฮาเป็นของฝากเพิ่นเป็นของต้อน
อันนี้อันนี้เป็นของฝากแต่ตอนนี้เอื้อยอยากอยากสนับสนุนน้องเอื้อยสิซื้อ
บ่เป็นหยังมายามน้องก็ดีใจ
อ่ะอุดหนุนหนองนักกัน
ของโปรด
เออเอาอุดหนุนอุดหนุน
เด้อ
ไอศครีม
อันนี้สินค้าไทยอุดหนุนสินค้าไทย
อันนี้อ่าน้องแนะนำโหน้องขายนี่สินค้าไทยทั้งนั้นเลย
แม่นก็คือ
แนะนำแนะนำ
อ่าร้านเราหั้นเป็นร้านค้าน้อยๆอาศัยคนไกลทางส่วนหลายเนาะแล้วก็คนรักคนแพงโดยเฉพาะ
อ๋อ
เอฟ ซี เออคือจั่งซี้แหละเอื้อยมาจั่งซี้แหละโอ๊ยคนรักคนแพงก็มาอุดหนุนส่วนหลายลูกค้าอยู่ฝั่งไทยมานี่ก็สิอื้อมีแต่ของบ้านเราเนาะเออแล้วเขาก็สิสนใจราคามันคือสูงกว่าบ้านเราหลายบ่อิหยังส่วนหลายก็สิเป็นนี่แหละเป็นแบรนด์ไทยเบิดนี่แหละนี่กะแลมบ่นี่ก็ของไทยแหละนี่เอื้อยนี่ๆๆแม่นเบิดนี่
อ๋อ อ๋อ นี่เอื้อยสิอุดหนุน
ขนมข้าวต้มก็ของไทย
แล้วบางที่อย่างอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ลูกค้าคนไทยมาเนาะเพิ่นบ่มีเงินสดจ่ายจังซี้เพิ่นสแกนบัญชีไทยมีบ่
ไม่มีค่ะต้อง
อ๋อบ่มี
อ๋อ
ได้แลกมานะคะคน
เฮ็ดได้เนาะอาจสิอาจสิแลกบัญชีไทยได้
บ่แล้วเอาเอาเงินสดเลย
<laughs> เท่าใดนี่
<laughs> อันนี้นี่ซาวห้าพันกีบ
สาวห้าพัน
ซาวห้าพัน
เดี๋ยวอ้ายก็สิอุดหนุนสินค้า
กีบ
กีบแม่นซาวห้าพันก
น้องก่อน
เดี๋ยวเด้อเอาเงินก่อน
ีบ บ่เป็นหยังบ่เป็นอ่ะโอเค
เพราะว่ามันมันจะ
บ่ได้ต้องพิธีกรต้องเข้ากล้องนำเจ้าของช่องต้องเข้ากล้องนำเจ้าของช่องพยายามนำเสนอ
ข่าว คือ <laughs> โอเค
อย่าหลบ
แม่น
เพราะว่า
อย่าหลีกกล้อง
แม
อย่าลบอย่าลีกล่อง
่น ต้องฟังความไอโบเด้อไอโบเราเป็นระดับเทอร์โบ
ที่จริง เทอร์โบคือ
เอ้า
ที่ว่าจับกล้องนะเพราะว่ากล้องเอื่อยมันขาวแล้วก็ดำหั่นน่ะฮันอันนี้เป็นเหตุผลที่เอื่อยแบบจับกล้องเองก็เลยปั๊บ
เอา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 ว่ากันไป
แม่นกระแลมสิเปื่อย
อันนี้จะอุดหนุนเนาะ
แม่น
อ่าอุดหนุนน้องตาดำ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อย่าลืมเด้อทุกคนถ้ามาพูดสเล่า
มาแวะอุดหนุน
มาแวะอุดหนุนตาดำสาวลาวใต้เด้อทุกคนงามเด้อสาวลาวใต้มาสอ่ามาขนาดเป็นผู้หญิงได้นี่ยังแนม
อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าอู้แนมหน้ามีปัญหาบ่นะ <laughs> อย่าเด้อทุกคนคือครูออที่แบบเป็นคนที่มักแนม
<laughs> อืม
ไปฝั่งไทยก็คือกันเด้สาวตาดำมักแนมมักแนมคนงาม
แม่นบ่ โอ้ว่าซั่นเนาะ
แม่นจังสั่นโลดใด
กะแลมหั้นฟ้าวกินเด้อมันสิเปื่อย
ไหวคู่ดุล
ไอโบเด้ไอโบบ่ให้กินนำบ่
ลองลองลอง อ้าว
หวานบ่
อุดอุดนูนได้หั่นน้องอุดนูนละอายก็อุดนูนได้
ไอโบเอาหยัง เอาเบียร์ลาวบ่
เบียร์ลาวบ่
อ๋อใจตรงกัน
อ่าเบียร์ลาวบ่
ในใจต้อง
ใจตรงกัน
มาลาวต้องเบียร์ลาวแต่ว่าเอื้อยเอื้อยกินบ่ได้แต่ว่า
มาลาวต้องกินเบียร์ลาว เป็นหยังคือกินเบียร์บ่ได้
คือแอลกอฮอล์นี่เอื้อยจะกินบ่ได้
อืม
ถามว่าเป็นหยังกินบ่ได้บ่มัก <laughs> บ่มักซื่อๆ
ตอนนี้ ตอนนี้พิธีกรพิเศษจนแบบแขกรับเชิญไปบ่เป็นเลย
น่ะ <laughs> ป๊าด
อีกผู้หนึ่งคือบ่ลงมา
อันนี้
บ่มีเพิ่นไปไอ้
สินค้าไทยทุกคน
มาสองคน
สามแต่ว่าเพิ่นไปไอ้ทำผมให้มันน้องซับผมบ่เป็น
อ่า สาวตาดำ อันนี้สองห้าพันแม่นบ่
โดยซาวห้าพัน
แล้วก็ที่เหลือสองห้าพันเอาให้ร้านเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเลี้ยงน้องเห็นละบ่มื้อนี้มื้อนี้แม่ตะลำนี่ประหยัดเงินไปอีกแล้วเด้นี่เนาะ
เลี้ยง เลี้ยงเด้อ แม่น เห็น <laughs>
ว่าสิซื้อกะแลมให้ลูกกินเสร็จบาดนี้มีคนมาซื้อให้ลูกแล้วเห็นบ่บุญกะทันหันเห็นบ่บุญเฮาเฮ็ดเมื่อคืนนี่ลูกเห็นละบ่ลูกข่อยหัวเออ
บุญก็ได้ <laughs> ปกติเป็นคนฮักเด็กน้อยอยู่แล้ว
อืม
อยู่เฮือนมีหลาน
อืม
ลูกของน้องสาวโอ
ตอนตอนตอนอยู่หน้ากล้องก็สิว่าห่างเล็กหน่อยเด้
้
ตอนหลังกล่องเนตี้
บ่ถ้าถ้าถามเด็กน้อยนี่แม่น
<laughs> พวกมันมักแซวกันเออมักแซวกันเด้อพี่น้อง
ในกล่อง <laughs> อันนี้นะมาแกล้งเอื้อย <laughs> พี่บน
ล่าสุดอยู่เวทีมิดมิดมิดแกรนด์แคมโบเดีย
ฮะ มิสแกรนด์แคมโบเดียเป็นอย่างมิสแกรนด์บ่ฮู้บ่ฮู้จักมิสแกรนด์แคมโบเดีย <laughs> บ่ฮู้จักถ้ามิสแกรนด์ไทยนี่ฮู้จักอยู่ แล้วก็มิสแกรนด์มิสเตอร์ <laughs> ลาวนี่ฮู้จักอยู่
เอาซิมเบิงกะแลมฟังไทยนี่เอามาอยู่ฟังลาวมันสิแซ่บคืออยู่ฟังไทยคือเก่าบ่
ป๊า ดแซ่บกว่าอยู่ฝั่งไทย
เออเอารีวิวไปอยู่หน้ากล้อง
อันนี้เป็นอ่า
ไอศครีมบ
กะแลมอยู่ไอศครีมอยู่ฝั่งฝั่งไทยแต่ว่ามาขายอยู่ฝั่งลาวแซ่บกว่าเด้
่
เออตื่นเต้นเจ้ามาดิตื่นเต้นเจ้าแห้งอีหลี
คอยกระตื่นเต้น
จะเป็นเพิ่นแซวกันโอ้ยเนาะ
โอ้ ย
ข่อยสิหนีก่อนเด้อให้พวกเจ้าเคลียร์กันเองเนาะพวกเจ้ามักแซวกัน
เปล่านี้ เปล่านี้
เออ
รุ่นรุ่นว่ามันสีเบาอีหยังเนี่ยตื่นเต้น
แมน
เออ
อันนี้นะมัก มักแกล้งโอ้ยหนอ
อืมว่าสันสา
แซ่บแซ่บ
เอากินก่อนกินก่อนกินก่อนจักหน่อยจึงเว้า
เอาเบียร์เอาเบียร์ให้บาโบแด
ก็ย่างเดียวว่าโบหันสิเสิร์ฟน้ำลังหรอก
จังซี่ น้องตาดำเอาข้าวเหนียวมาให้เพิ่นเด้
ข้าวเหนียวกินกับกะแลมเหรอ
แม่น
ปาดปานนั่น
อ๋อมีได เอาบ่พี่น้อง
เบาก็ได้ยังบ่หิวข้าวเหนียวเทื่อ ข้าวเหนียวต้องไปกินอยู่เฮือน
กะแลมสิเหียแล้วเด้อหั่นเด้อ
ตลอดหมดเลย
ผู้จับกล้องกับมือเด้อ่า
เอ้ามา
ลูกหยิบเลยกระแลมบ่หนึ่งสิบ่ได้เด้ไปหยิบหยิบเลยลูก
เอามาเอาลูกลูกเอาตัวไหนนี่ลูกเอาสีหยังลูกสี
เลือกเลย
สีฟ้าสีนี่สีนี่เอาตัวไหนลูก
อ่าป้าอ๋อเลี้ยงเด้อ
โอ้เพิ่นมักแตงโม มันมักแตงโมเอาเอาเอาให้น้องนำเด้ออันหนึงเออเมื่อให้น้องนำบัดเมื่อเออขอบคุณเพิ่นแน่ลูก
อ่ะแตงโม
เห็นละบ่
ขอบใจหลายๆ
เฮาสวดมนต์เมื่อคืนนี่ได้พ้นทำตาเห็นเห็นบ่ เนาะเอาเงินไปให้แม่เฒ่าไว้
อืม อ่ามีมีอาหารเสริมสวยแด่
มีหานเฮ็ดเล็บกิจการของสาวลาวใต้หรือว่าตะลำสาวลาวใต้พี่น้อง
อ๋อ อื
อันหลักๆก็คือห่านค่ะมินิมอลมินิใจ
ม อ๋
อ่า
อันสองแม่นห่านเฮ็ดเล็บแม่นอยู่ร้านในเซิร์นร้านในอันืที่สามพี่น้องแม่นขายของออนไลน์ขายเบิดซุอย่าง
อ อ ม โอ้
เดี๋ยวก่อน
อันที่สี่พี่น้องถ่ายคลิป
มา
โอ้โห
ได้ยินข่าวว่าน้องตะดำเฮ็ดเล็บเนาะ
เนี่ย
จังซี่ได้บ่ทีนี่
แม่น
อ้ายก็จะเฮ็ดเล็บเด้
เฮ็ดไลน์ขั้นอายนี่แม่นตัดถิ่มเลย
บ่แล้ว อ้ายนี่สิตัดให้มันยาว
เออตัดให้ยาว
อืม
แม่น
ได้ สิได้ตัดมือสาวหน่อยมาต่อใส่ของเจ้าและบาทนี่มันจึงสิยาว
เอาจังซี่บ่ เอาจังซี่ได้บ่
<laughs> เออเอาบ่
อืม
ลองลองมึงแล้ว
แม่นเปิดไฟในลูกเนี่ยพาเอื่อยแล้วมาเมืองหานเฮ็ดเล็บมามาปิดคลิปอยู่พี่อยู่หานเฮ็ดเล็บเฮาพี่
โอเคก่อน
อ่ะเดี๋ยว
เอาแพ็คละห้าแสนไปเลยโลด
ห้าแสนมันเท่าใด
ป๊าด
<laughs> เว้ายอแพ็คหนึ่งสามแสนกีบ
สามแสนมันเท่าใด
สามแสนกีบเงินบาทบ่บ่ฮอดห้าร้อยเด้เงินขึ้น
อ่ามันสิเอาไปได้อยู่บ่น้อง
อ๋อ
เอาไปได้เอาขามได้ไอเอารถขามมาเองหรือว่า ยางขามยามขามได้คนละหนึ่งแก๊ส
ย่างขาม
อ
เพิ่นืให้ถือข้ามได้คนละหนึ่งแก๊สแต่ว่าส่วนหลายหั้นเขาบ่ถือเป็นแก๊สเขาเอาใส่ถุงหิ้วเอาเขาเมื่อย
ม
อื
เขาหิ้วเอา
ม
อ๋อ
จั่งซี้นะแม่น
แม่นๆลาวเหนือก็เห็นคนคนไทยเขาข้าม
เขาหิ้วเมือเป็นแก้วก็ต๊องแต๊งต๊องแต๊ง
แม่นๆ เขามาดื่มฝั่งลาวแล้วก็เขาหิ้วเมือ
แม่น
เพราะว่าบ้านครูอ้อก็ติดฝั่งไทยเด้ไป
มา
สิไปเบิ่ง
ไอ้ทายอยู่นอกเด้อ
โดยโดย
เอออ้ายอ้ายโบนั่งกินน้ำท่า
ป๊าด
มาพี่สิพามารีวิว
โดย
อันนี้ก็คือร้านเฮ็ดเล็บของเราเป็นกิจการน้อยๆอยู่ร้านอยู่เรือนเรือนเราเองเนาะร้านเฮ็ดเล็บทาเล็บเจลต่อเล็บเจลมีเบิดนั่นแหละแต้มเพ้นลายเล็บปลอมก็เฮ็ดขายว่าซั่นซะฝากอุดหนุนแหน่เด้อไผได้มาทางนี้เด้อนี่
อ๋อ โดยเนาะ
สาวน้อยบ่สนใจบ่ <laughs> สิทาให้แบบงามๆเวลาก็มีน้อยเนาะ
แม่น
มื้อใดกลับ
วันที่ห้ามื้อนี้วันที่
วันที่ห้าก็อีกหลายมื้ออยู่เดะมื้อนี้ก็วันที่สามที่สี่ที่ห้าสองมื้อเนาะ
เนาะ ปกตินี่เอื้อยจะบ่ค่อยจะทาเล็บมือมีแต่
มื้อ ทาแต่เล็บเล็บตีนโอ้เล็บมือนี่เราทาแบบว่าคนที่บ่มักทาแม่นจะทาแบบสีสุขภาพดีสีใสลับสี
แม่นแหละ อ๋อ
ใสสีเนื้อมันจะเห็นเป็นแบบธรรมชาติแบบ
อ๋อเอื้อยมักแนวนั้นแหละ
เอองามจั่งซั้นแหละพี่น้อง
ถ้ามี ถ้ามีเวลาเนาะ
ได้ไปเที่ยวไสแหน่แล้วมาลาวใต้
ได้ไปเที่ยวเอ่อตาดเยื้องตาดฟาน
ตาดเยืองตาดฟานคอนพะเพ็งได้ไปแล้วบ่ต
ยังยัง้
องได้ไปเด้อแม่นสาวลาวก็สิถือโอกาสแนะนำแหล่งท่องเที่ยวลาวใต้พี่น้องแดนลาวใต้เรามีน้ำตกตาดมีวัดภูจำปาสักเมืองมรดกโลกพี่น้องว่าซั้นซะ
อยาก อื ม
อ่าแนะนำปากเซเนาะพี่น้องวิวจุดแคมป์ของพี่น้องเอ้ยจำปาสักเรานี่ก็วัดภูพี่น้องทางผ่านก็สิมีร้านกินปูกินปลา
โอ
ไปทางปากช่องพี่น้องน้ำตกตาดเยืองตาดฟานตาดจำปีตาดอีตู้โอ้ยหลายพี่น้องเอ้ยหลายแรงแล้วก็สุดใต้ของเราก็คือคอนพะเพ็งดีผีอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
้ สี่พันดอน
แม่นพี่น้อง signature ของลาวใต้ผู้ใดได้มาต้องได้ไปเด้อพี่น้องอืม
โอ้ ว้าว
ว่าซั่นซะ
อยากไปแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เอานั่งนั่งนั่งบ่ได้เฮ็ดเล็บก็นั่งได้ <laughs> จะได้สิว่าห่วยของลูกค้าย้านของลูกค้าแม่นก็ดีใจเด้อเอื้อยมายาม
<laughs> บ่ คือ เอื้อยอยากเห็นวิววิวอ่า
วิวหลังบ้านเดี๋ยวน้องพาไปเบิ่งเรือนเฮาแม่นสิมีวิวหลังบ้านหลักล้านบ้านเฮาพี่น้องมาพี่สิพาไปเบิ่งมาพี่มาพี่
ป๊า ด อดใจบ่ได้แล้วอยากไปแล้วบัดนี้
เออวิวหลังบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกิบก่อน
โอ้เลขห้าสิบตันนี่น้องมักเด้นี่
<chuckles>
ออกเมื่อวานนี่
ทุก
ออกมื้อ
ใช่
คนไป
วานนี่เนาะเลขท้ายสองโตเนาะ
ไม่ใช่ แมนแมน เอาคลิปคลิปนะฮะ
กะแล่มสิเปื่อยทิ่มแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> กินไปพร้อมถ่ายคลิปไปพร้อม
นี่แหละครอบครัวเฮาอัน
แซ่บเด้ โอ
ท่านผู้ชม้เอ่ยพี่น้องเอ่ยกะอยู่กันสี่แม่ลูกเนาะมีลูกเขยผู้หนึ่ง
อ๋อ
มีน้อมแนมมีตาดำแล้วก็มียายแว่นนี่ก็เป็นหลังบ้านพี่น้อง
อ๋อน้อมแนมก็อยู่นี่บ่
แม่น้อมแนมเพิ่นไปถ่ายคลิปอยู่ปากซอง
อ๋อเห็นเห็น
บ้านนี้บันไดตรงนี้บ้านนี้
แม่นอ้าว
ล่าสุดได้บันไดตรงนี้
ป๊า
เออแม่นแม่นแม่นนี่วิวหลังบ้านเฮือนเฮา
ด โอ้ทุกคน
นี่วิว
โอ้
จุดเริ่มต้นของตาดำสาวลาวใต้หรือว่าน้อมแนม
อ๋อ
Channel ก็สิเป็นนี่แหละ
อ๋อ
นั่งตำบักหุ่งนั่ง
วิวหลักล้านแท้ๆทุกคน
อันเฮ็ดกิจกรรมแม่นช่วงนี้นี่แบบว่าอันน้าบ่าวเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างแล้วบัดนี้มันก็สิอยากรกๆแหน่เพิ่นเอาอ่าฝุ่นมาถิ่มอิหยังอยู่นี่หั้นนะปกตินี่สิสะอาดกว่านี้
อืม โอ้
บัดนี้ยามฝน
ยามฝน
เขาแบบว่าขี้เหงื่อมันสุมามันสุมาแม่นมันมาตามน้ำมันก็สิบ่อยากจบอยากงามขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
อ่ะ มาตามน้ำเนาะ ก็นากันติดตามคลิปของน้องน้องแหนมดิจุด
อ๋อ
แม่
นี้จะบ่ทันมี
นบ่ทันมีตัวนี้จะเป็นเทใหม่คอยเฮ็ดไปเทื่อละน้อยนี่เห็นแล้วบ่ตามงบตามประมาณ
มีไหม
<laughs> มื้อนี้มีงบเท่านี้ก็เฮ็ดเท่านี้ไปก่อนมื้อนี้มีงบส่ำนั้นก็เฮ็ดส่ำนั้นไปก่อน
คือมี เอฟซี หลายคนเนาะว่าบ่าวบุกมาปากเซ่มายามน้องระดำมายามน้องน้อง่แหนมแน่นะฮะโดยเฉพาะหายปองพลนะฮะหายปองพลนะฮะถึงอยู่ไกลกันเป็นอยู่บางหน้านะฮะ
แม น แม่น
อ๋อ
หายอยู่ สมุทรปราการมีมาเลยเด้อนะฮะตามคำขอของ เอฟ ซี น้องสาวตาดำนะกันน้องน้องแหนมนะฮะ
แม่นบ่โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเอฟซี
แม่น นะฮะอยากมา
ห่วยเว้าแนวนี้นี่ข้อยเครียดเลยนี่คัน
อ่ะ
เอฟ ซี บ่บอกเจ้าบ่มาหา
อ๋อมาอยู่แล้วแต่ว่า
นั่นเห็นแล้วบ่
เอ้ยดีแล้วเดี๋ยวความที่ตั้งใจอยากมาหาน้องตาดำเนาะเดี๋ยวความที่กับบ่ฮู้จักน้องแต่ติดตามผลงานน้องอยู่ตลอดเด้แล้ววันที่ได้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 มาจุดนี้นะอ้ายก็บ่ได้มาฮอดนี่จักเทื่อเด้
<laughs> โดย อืม
มองไปฝั่งขวามือก็จะเห็นเหมือนมีร้านค้าแต่บ่เห็นน้อมแนมและบ่เห็นตาดำก็เลยกลับ
อ
นะฮะมื้อนี้ก็มีคืวามตั้งใจต้องมาให้ได้นะฮะ
ม
เอื้อยละย้า
ต้องมา
ต้องมาให้ได้
นจะบ่ได้มาคืนเอื้อยส่งข้อความไปหั้น
นะฮะ
แม่นมันบ่ได้ค่อยสิมีโอกาสใด
แหละ แม่น
แม่นว่าซั่นซะต่างคนก็ต่างแบบว่ามีหน้าที่ของไผของมันเนาะอ้ายเนาะเอื้อยเนาะจั่งซั้น่ซะมื้อนี้ก็พามาชมวิวนี่แหละวิวหั้นบางเขาเห็นในคลิปคือสิแบบว่าเออคือสิเป็นตาใหญ่แท้แท้ๆเป็นวิวมินิมอลแบบเรือนเราแบบร้านค้าเราพี่น้อง
แม น
แบบนั้น
อ๋อ
อืม
ไหนอิจฉาเด้หลังบ้านเป็น
แม่น
แม่นๆ
แม่น้ำด้านหน้าเป็นภูเขา
แม่นยังมี
แม่น
โงเ่เฮงดีเด้
น้ำตกอีกอยู่อยู่ใน
ว้าว
โอ
นี่
โอ้
สิพาเขาไป้ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งเด้อ้
โอ
ได้มีโอกาส
ฮะ
ไปๆ
มาลุย
ฮะ
อยากให้รู้ว่าเรือนสาวลาวใต้นี่มีอิหยังด
โอ้โห
ี จั่งซี้เด้อพี่น้องจึงว่า
ฮะ
เอฟซี
อ๋อ
พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศพี่น้องที่ได้มาเนาะตาดำแม่นจะบ่พลาดที่จะพามาเบิ่งวิวหลังบ้านวิวหน้าบ้านนี่วิวหลังบ้านเดี๋ยวสิไปพาไปวิวหน้าบ้าน
ไป
ย่างบ่ฮอดหลักดอกนี่ใกล้ๆนี่
ไป
อ๋อ
ๆๆสิพาไปเบิ่งเนาะ
สั่นสำหรับ คลิปเอื้อยนะตัวนี้ยาวแล้วเอื้อยจะปิดคลิปก่อนแล้วค่อยไปคลิปต่อไปเนาะ
โดยโอเค
ฝากกดติดตามอ่ะสาวตาดำฝากช่อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อขอบพกขอบพระคุณที่มาเยี่ยมมายามที่คิดฮอดคิดถึงแนวใดก็ฮักก็แพงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปติด
ฝากช่องแหน่เอื้อย
โดยโดย
ตาดำสาวลาวใต้เป็นภาษาไทยฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อช่องของตาดำแม่นบ่มีสาระ <laughs> บ่ได้มีหยังเป็นพิเศษมีแต่อัปเดตชีวิตส่วนโตหรือว่าไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่จั่งซั้นจั่งซี้แนวนั้นแนวนี้แนะนำหม้องนั้นหม้องนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบอกขอบใจหลายๆสบายดี
โดย โดย พบกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตาดทุกคน
พบกันคลิปหน้า อยากมีโอกาสไปยามเอื้อยอ้ายเพิ่นอยู่กรุงเทพเด้เนาะ
ไปไป
อืมเดี๋ยวสิไปให้ได้พี่น้องไปก่อนบ๊ายบาย
โอเคไป